เชื่อมต่อผู้นำทางจิตวิญญาณ ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ชำระล้างและจัดระเบียบเส้นทางของพลังงาน สิ่งที่มีหน้าที่ที่อาจารย์พูดถึงนี้ก็คือ คริสตัลนะคะ ทีนี้หมวดของคริสตัลที่มีคุณสมบัติเนี่ยอยู่ในหมวดไหนอะ เรามาดูกันคริสตัลที่อยู่ในกลุ่ม Spirit Quartz มีอะไรบ้างนะคะ จากหนังสือของคุณโรโรเลเก้เนี่ยเขาจะมีอยู่สามชนิดด้วยกันก็คือมี เห็นไหมคะ อันแรก Amethyst Spirit Quartz Snow Spirit Quartz อันสุดท้ายก็เป็น Sunshine Spirit Quartz Amethyst ก็ อยู่ในหมวดของ Spirit Quartz เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตำราของอาจารย์โรโรเรเก้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ส่วนในตำราของอาจารย์จูดี้ฮอค่ะ ส่วนตำราของอาจารย์จูดี้ฮอค่ะ ในหมวดของ Energy Cleansing เขาบอกเกี่ยวกับ Spirit Quartz ไว้เยอะมากเลยนะคะ พูดถึงคริสตัลชนิดต่างๆ ที่อยู่ในหมวดของ Spirit Quartz เนี่ยมีหลายชนิดกว่าอีกเล่มหนึ่งนะคะ กว่าเล่มนี้ นอกเหนือจาก Amethyst แล้ว Snow Quartz แล้วก็จะมีพูดถึง Herkimer Diamond แล้วก็ Selenite ด้วย ทีนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าคุณสมบัติ ของกลุ่ม Spirit Quartz นะคะ ว่ามีข้อดียังไง ในเรื่องของคุณสมบัติของการรักษาค่ะ ก็ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นคริสตัลที่ช่วยในการผ่อนคลายและมีความสั่นสะเทือนสูง มี High Vibration นะคะเป็นหนึ่งในคริสตัลที่ดีที่สุดสำหรับการเชื่อมต่อกับผู้นำทางจิตวิญญาณ และตัวตนของจิตวิญญาณที่แท้จริง ขยายการรับรู้ของเราและเชื่อมโยงเรากับพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุด น่าสนใจนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อกับไกด์ของเรา เราก็จะอยู่ในแนวเดียวกัน แนวแนวเดียวกันนะคะ เชื่อมต่อก็คือต้องอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ เราจะได้รับการปกป้องและสามารถฉายแสงของเราได้อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้น คริสตัลก็จะนำแสงและความกระจ่างมาสู่สนามพลังงานของเรา และสามารถดึงดูดผู้อื่นมาสู่ความเป็นไปได้ของเรานะคะ ในตำรานี้เขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ อาจารย์ก็เลยมาเล่าให้ฟัง นอกจากนี้ก็ช่วยเพิ่มการรับรู้และเปลี่ยนมุมมอง เพื่อลดความกลัวและปลูกฝังความอดทน ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือดีท็อกแบบละเอียดอ่อน โดยสามารถช่วยให้เอาชนะความหลงไหลได้ เพราะว่าความหลงไหลบางอย่าง ก็เป็นความหลงไหลที่ไม่คู่ควรนะคะ อย่างเช่นเราไปหลงไหลคนที่ เขามีคู่แล้ว หรือว่าเราไปหลงไหล บางสิ่งบางอย่างที่ มันยังไม่ถึงเวลา Spirit Quartz ยังสามารถขับเคลื่อนเราให้เกินขอบเขตของร่างกาย สำหรับการเดินทางทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพลังงานที่เป็น unlimit นะคะเป็น infinity อะค่ะไม่มีขอบเขตจำกัดเนี่ยเราก็สามารถทำอะไรได้มากมาย นะคะ ตามที่ใจเราปรารถนาเลย นอกจากนี้นะคะการที่เราจะรับพลังงานจากคริสตัลทั้งหลายเนี่ยหนึ่งก็คือนำมาสวมใส่นะคะอย่างเช่นทำเป็นเครื่องประดับนำมาสวมใส่แล้วก็สองก็คือวางบนโต๊ะทำงานนะเพื่อที่จะให้เขาส่งพลังงานให้เราแล้วก็สามก็คือวางเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยวางในบ้านเรือนคริสตัลเหล่านี้ที่เป็นชิ้นใหญ่เหล่านี้ก็จะสามารถช่วยส่งพลังงานส่งคลื่นส่งไวเบชั่นออกมาเพื่อมาปรับสภาพแวดล้อมปรับบรรยากาศภายในบ้านเรือนธุรกิจร้านค้าของเราได้ปรับในที่อยู่อาศัยหรือในสถานที่ทำงานของเราได้นะคะทีนี้ถ้าท่านใดสนใจอยากจะ วางฮวงจุ้ยอยากจะปรับฮวงจุ้ยบ้านก็สามารถ inbox นัดหมายได้นะคะอาจารย์ก็จะเชิญซินแสเสกคุงซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านปาจื้อแล้วก็ฮวงจุ้ยไปปรับฮวงจุ้ยให้ทุกท่านได้นะคะส่วนท่านใดอยากได้ตัวช่วยอยากได้เครื่องประดับเสริมพลังงานก็แวะมาหาอาจารย์ได้นะคะสามารถให้คำแนะนำได้ inbox นัดหมายติดต่อแอดมินได้เลยในส่วนของผลึกควอตซ์สีม่วงที่เราเรียกว่า amethyst นะคะก็ให้พลังงานที่แข็งแกร่งสำหรับการสื่อสารกับผู้นำทาง ก็คือเปิด crown จักระหรือจักระที่สูงสุดหรือว่าเรียกว่า higher crown จักระก็ได้สื่อสารกับผู้นำทางและตัวตนทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราปรับเราไปสู่ความ ไม่มีที่สิ้นสุดและรักษาเราด้วยวิธีหลายมิติ ผลึกสีม่วงนี้นำเสนอข้อมูลอย่างละเอียดลึกซึ้งที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความเข้าใจในอดีตช่วยให้เราสามารถปลดปล่อยความคิดเชิงลบหรือความกลัว และสร้างพิมพ์เขียวที่เป็นพลังงานใหม่ของเรา และนอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนสถานะเราไปสู่พลังงานอื่นที่สูงขึ้นได้ Amethyst Spirit Quartz นะคะ ถ้าสนใจศาสตร์เกี่ยวกับพลังงานจากธรรมชาติก็แวะมาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะที่ร้านปุญมณี inbox นัดหมายติดต่อแอดมินได้เลยอาจารย์มีความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับศาสตร์พลังงานจากธรรมชาติทั้งทางเอเชียแล้วก็ยุโรปสามารถให้คำแนะนำได้แล้วถ้าสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานอยากเช็คพลังงานในร่างกายตัวเองอยากปรับพลังงานในร่างกายตัวเองให้มีคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น High Vibration มี มีพลังงานที่สูงขึ้นก็มาโรงเรียนกับอาจารย์ได้นะคะอาจารย์มีเวิร์กช็อปสอนอยู่หลายเวิร์กช็อปเลยนะคะเป็นเกี่ยวกับการรับรู้พลังงานของคริสตัลมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสามเลยนะคะแนะนำให้มาเรียนตั้งแต่ เลเวลหนึ่งเลยนะคะบางท่านก็บอกว่า อาจารย์คะคืองานยุ่งมากเลยไม่กล้ามาเรียนกลัวจำไม่ได้กลัวแบบว่าเออสมองมันไม่โล่งแล้วจำหินไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องใช้ความจำเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ความจำเลยไม่ต้องแบบ คิดว่าเราจะต้องมาท่องจำว่าหินชนิดนี้ใช้อะไรเลยไม่ต้องจำเลยค่ะ เวิร์กช็อปที่อาจารย์ดีไซน์มาเนี่ยมันเป็นการเช็คพลังงานของเราแล้วก็การสร้างพลังงานใหม่ของเราโดยใช้เขาอะเป็นเครื่องมือมาสร้างพลังงานให้กับตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องท่องจำแล้วคุณก็จะเข้าใจพลังงานของตัวคุณเองเลยเข้าใจพลังงานจากแร่รัตนชาติทั้งหลายหินทั้งคริสตัลทั้งหลายที่ส่งเสริมเราแล้วเขามาช่วยส่งเสริมเราได้จริงๆช่วยทำให้เราเนี่ยมีพลังงานเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะก็ถ้าสนใจก็ inbox นัดหมายได้เลยอาจารย์สอนเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะกลุ่มหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ท่านนะคะใช้เวลาเรียนประมาณสี่ชั่วโมงนะคะใช้เวลาในการทำเวิร์กช็อปประมาณสี่ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นนะคะก็จะมีพักเบรกประมาณสามสิบนาทีถ้าสนใจก็เรียนเชิญมาลงเรียนนะคะถ้าคุณสนใจด้านศาสตร์พลังงานอยากจะเช็คพลังงานตัวเองอยากจะปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองอยากจะเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน mindset ให้เราเนี่ยมีการเจริญเติบโตขึ้นทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านของความคิดนะคะคริสตัลทั้งหลายเนี่ยเขาสามารถที่จะปล่อยคลื่นมาเชื่อมโยงกับคลื่นพลังงานในร่างกายของเราได้แต่ละระดับไปนะคะสนใจก็ inbox มาลงเรียนกันได้แล้วถ้าใครอยากได้เครื่องประดับเป็นแบบนี้แบบนี้ไปใส่เสริมพลังงานนะคะในร่างกายก็แวะมาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์สามารถเช็คพลังงานให้ได้แล้วก็แนะนำเครื่องประดับที่เหมาะสมกับพลังงานของทุกท่านได้ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนค่ะด้วยรักและส่งพลังใจนะคะจากอาจารย์ปิ่นที่ปรึกษาชะตาเศรษฐีสวัสดีค่ะ